เฮ้ยฮีโร่เราสองตัวแรกนี่กูนึกถึงสมัยแบบยอดแห่งสมัยยุคสมัยเลยเนี่ย
เออฮีโร่ยุค90เฮ้ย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 
ไม่ต้องหนีมาดิก็มาดิก็ได้เล่นดิครับ
ไอ้เชี่ยเอก
ไอ้นิดเดียวเองไอ้เหี้ยไอ้
โอ้
ฮีโร่สมัยใหม่มันโหดเกิน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> ไอ้ carry สมัยใหม่แม่งเก่งเกิน
เสร็จเลยเอาแม่งดิพวกฮีโร่สมัยใหม่ เฮ้ยมาดิวะ เฮ้ยอะไรอะไรอะไร ฮีโร่สมัยใหม่เหรอฮีโร่สมัยใหม่เหรอ
ไม่เดี๋ยวผมวุ่นวายวะ
ฮีโร่สมัยใหม่ก็มาดิดูดเลือดเหมือนกัน เอ้ยรับกูด้วยรับกูด้วยเอ้ย สวัสดีเปียนุชด้วยครับสวัสดีครับ อะไรนะมีแตกรัวๆมีแตกรัวๆแน่โอ้โหพวกมึงแบบพวกมึงเจอซานิดโง่แล้วแบบลืมด้วย รีแบงค์ด้วยครับขอบคุณครับ
พวกบอกแวนตัวคอกด้วยเดี๋ยวรู้กัน เออ ไอ้เชี่ยสูอะ
คุณไปดูเทียดอยเซอร์ได้ไงดู
หมายถึงทีโรเซอร์อะไรพี่หมายถึงว่า
ไออะไรอะแวนไอไม่ใช่แวนซานิดเคย UF ของดอยไง
อ๋อ
ไอสัตว์ตายไวจังวะ เฮ้ยมึงใจเสียดิเฮ้ย ผมว่าตอนนี้แพ้ดูครับ
อุ้ย
เราได้รู้ มึงแอคเหรอวะมึงเป็นเรียวมาแล้วมึงแอคเหรอมึงพวกมึงก็ไม่ได้ต่างกับพวกกูนะไอเวน แอคเหรอ
เฮ้ยเชี่ยเอลสูแม่งยืนโคตรดี
ระวังนะมันขึ้นไปแล้วไอ้ไม้
ได้พี่ขึ้นมาละขึ้นมาละ
อุซาลิตีโคตรเร็วเลยไม่เคยเห็นตัวอะไรตีเร็วขนาดนี้ ไม่เชื่อ
เล่นแวนเก็บตังค์ซื้ออีชาซื้ออีชาได้ไหม
ยาวสั้นคอกแปลว่าอะไร ไม่รู้ ไปแหลมหน่อยแหลมหน่อยแหลมหน่อย
เฮ้ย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 
ไม่ต้องหนีมาดิก็มาดิก็ได้เล่นดิครับ
ที่อีก
ไอ้นิดเดียวเองไอ้เหี้ยไอ้
โอ้
ฮีโร่สมัยใหม่มันโหดเกิน
เอาตายเหรอ
ไอ้เหี้ยจะได้อยู่แล้วแม่งมาตอนแบบหมดแล้ว
เป็นคำพูดเจ็บโคตรเจ็บปวดฮีโร่สมัยใหม่แม่งเก่งเกินไอ้เหี้ยเราเหมือนแบบไอ้เหี้ยพวกคนตกยุคเลยพี่
เชี่ยจังหวะแม่งดีกว่าด้วย เลือดเราน้อยแล้วเมื่อกี้ เจอกันครับผมไม่กลัวหรอกผมตีได้หมด
มาต่ออันติเอ้ย
เฮ้ยมันมีอ๋ออีชาโลมนี่เนี่ยปัญหามันจะล็อกขาคือถ้าตัวเราขาตายมันจะล็อกแบบมันเอามาเล่นไอ้ไม้เลยนะ
จริงเหรอพี่
เออมันล็อกขามึงก็ต้องเสียฟิกเอาอันนี้หน่อยเอานี้หน่อยช่วยเอาหน่อย มันเห็นกูแล้วด้วยเร็วเร็วเร็ว
มาแล้วครับ สวย
ไม่
เฮ้ยเขาได้ที่เหรอวะ
ไม่มีอันตีว่ะ
พี่ทำไม skin นี้
กลับบ้านเลยไป
ไม่เก่งแล้วแวน skin นี้
เฮ้ยมันจะโถมขึ้นบนเคลียร์กลางหน่อยมาหลอดเดี๋ยวนะ บนไม่เล่นนะถอยเลยมาเยอะเดี๋ยวไปฟาร์ม
โอเค
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
สวัสดีครับ
สุดยอด
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อุ้ยเฮีย เอาเลยว่ะ เคลียร์บนเคลียร์บน
ไอ้ carry สมัยใหม่ไม่เก่งเกิน สวัสดีครับ
เฮ้ยมันเอากันเลยว่ะ เคลียร์บนเคลียร์บน
ไอ้ carry สมัยใหม่ไม่เก่งเกิน
ป้อมเลน Dark ของเรา
เฮียไอ้ฮีโร่สมัยใหม่มันโหดจังวะ วันนี้น้องแอนเผื่อเห็นเม้นโอ้น่ารักขอบคุณครับ ไอ้สัสเอ้ยเอาแม่งดิพวกฮีโร่สมัยใหม่ เฮ้ยมาดิวะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
อีกแล้ว
super creep
ไอ้เหี้ยโดนปั๊มโดนปั๊มรัว
เฮ้ยอะไรอะไรอะไร ฮีโร่สมัยใหม่เหรอฮีโร่สมัยใหม่เหรออ้า
ที่เร็ววุ่นวาย
ฮีโร่สมัยใหม่ก็มาดิดูดเลือดเหมือนกัน เอ้ยรับกูด้วยรับกูด้วยเอ้ย วันนี้ต้องจารุพรด้วยครับ จุฬาพร
ไม่ฟาร์มหรอครับคุณตายเดี๋ยวไม่ได้ต้องฟาร์มเลยครับ
ไอ้เชี่ยมึงเมื่อกี้มึงไม่ดูกูเว้ยกูซานิดเลือดแบบ ปริ่มอ่ะ หวดหัวไปเล่นเลือดเต็มตาย
ไอ้เคี้ยอีชาที่ไอ้เด็กเคี้ยนี่ไม่น่ารำคาญไหม
เย้ ยแม่งฟิกเกอร์ไอสัตว์
An ally has been defeated.
เดี๋ยว ไปกันกลางอ่ะ บินแล้วแน่เลยถ้าไม่บินแล้วกูก็เฮี้ยแล้ว
ไอ้
โอ้ยเอ้ยชิบหายแล้ว บินยังวะ ยังพี่อะชิบหายดิ
ของเราถูกโจมตี
ไอ้ที่ skin แวน skin นี้มันไม่เก่งทุกคนมันช้าว่ะมันแบบ
โอ้ skin ไหน
skin นี้พี่
เออ skin เฮียอะไรยิงช้าใช่กูคิด
ใช่ปะ จังหวะมันกว่ามันจะปามันไม่ได้ว่ะ
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
โอ้ไอสัตว์เอ้ยลมช่วยทีมได้นะ
โว้ย
Defeated. An ally has been defeated.
เฮ้ยสวยพี่
ของเราถูกโจมตี
ลมเชื่อมั่นในตัวเองหน่อย
Your tower has been destroyed.
โอ้ยสัตว์ดีนะไม่บิน ลมใช้จังหวะเดียวพี่เล่นนะพี่ได้ไอ้ไม้มันกากแล้ว
บริการพี่มันแบบโลมันได้แต่เคาะออกมันทำอะไรไม่ได้อะ
สวัสดีครับนันทมนมาดิวันนี้ได้นะ skin ไรวะ skin อะไรกูไม่รู้เหมือนกัน skin อันนี้มันพร้อม Shopee ป่ะไม่แน่ใจนะตอนนั้น
อันไหนพี่
skin กูเนี่ย คุ้นๆ เป็นอะไรมึงแอคมาก
มันก็มีรูปรายการเยอะอยู่
เย็ด กูไปละเดี๋ยวโดนล็อกขา ตั้งหลักกันตั้งหลักกันตั้งหลักโอ้ลมจะตายอีกแล้ว อุ้ย เมื่อไหร่โบเคนกูจะออกขึ้นแล้วนี่หว่า
แต่ชอบลืม skill ด้วย ผมว่าผมต้องขึ้นสเวนก่อน
ขึ้นแข็งเลยไหมไอพวกสุพีมมันชอบนะ
บัฟฟ้าเรายังไม่เกิด
แบบว่าของไม่ได้เยอะแต่ขึ้นแข็งแต่เสือกโหดอะ น่าเล่นจัดเลยว่ะแต่ก็เยอะจัดเลย
ก่อนนะครับมาก่อนนะครับ
ห่วยไอ้เหี้ยโดนดักไอสัตว์ถอยเลย การบ้านนะเนี่ยใช้จุดแข็งตัวเอง ห่วยเอ้ย
มาก่อนนะครับ
สวยสวยได้แล้วเบี่ยงขวาแต่มีเรียวม้าขึ้นไปหามึงนะเบี่ยงซ้ายก็ได้กูว่าเบี่ยงซ้ายแล้ววาร์ปก็ได้หรือเคียอะไรก็แล้วแต่มึงไป enjoy เออ enjoy อีชาอีชาอีชาเอ้ยไอ้ควายเออ
ไอ้เหี้ย
วิ่ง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 ชิดซ้ายชิดซ้าย
อ่ะอ่ะ
เออ เอ้ยหมียำกระผม
ไอ้เหี้ยหมีแม่งโหดแต่ว่า
เฮ้ยตัวเราก็ไม่ได้แย่นะทำไมมันเฮี้ยจังวะ
เติมเกมครั้งแรกลิปโป้ 20 บาท
มาหลอดมึงไม่มีควยอะไรทำมึงไปไหนมึงก็มากับกูก็ได้เพื่อน
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เดินด้วยกันดิอย่าไปตายคนเดียวตัวมึงโง่มึงก็อย่าเล่นโง่ตามเอ้ย เดินด้วยกันโว้ยแล้วโดดให้เนี่ย
Enemy bloodbath. Enemy has been defeated.
เออเล่นด้วยกันเว้ยเพื่อนไปกลับบ้านเรา เล่นด้วยกันเราต้องเล่นด้วยกัน
ขอบคุณครับ
ตัวเราสู้ได้ กูตีอย่างแรงเลยเฮียเวเลสแม่งโซลิเวอร์
ไอ้ชิบอ
อย่าไปเดินคนเดียวดิ ไป มึงตายกับแม่หมีเฮียรำคาญ
ทำไมมันเล่นหมีมันเล่นดีกว่าตอนผมเล่นวะ
เฮียเห็นกูอีกแล้ว
ข้าจะไม่ถอยกลับแม้จะต้องลุยฝ่าความตาย
Your tower has been destroyed.
โหถ้าตัวกูสไลด์นะไอ้เฮียมึงไม่ได้ยืนอย่างงี้ไอ้สัตว์ตัวก็แม่งวิ่งโง่ๆเฉยเฮ้ยไล่มาไล่มาไล่มา
มาที่ออกไป
มึง แอคกันมากอ่ะหมดไอ้สัตว์ดีเห็นไหมเราต้องเล่นด้วยกันเคลียร์ซ้ายคนนึงเอา
Enemy has been defeated. Double kill.
ผมเองครับ
ทักได้นะ
ผมเองครับ
แต่ต้องมา ช่วยสักคนเผื่อเวเลสเข้ากู เหลือ skill ไว้ใส่เวเลสด้วยเอาชิบหายแล้ว เวเลสเอาแน่เอาแน่เอาแน่เวนอมแน่
ไม่ไหวว่าจะช้าอะไรเหี้ยวิ่งช้าหายเลย เฮ้ยมันบินตกมันคือตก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 
มาดิเฮียมาดิไม่ตกกันบินไปแล้วแต่มัน
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ไม่ต้อง ulti เออดีเอ้ย ulti แล้ว
Defeated.
กูใส่เรือมาให้ไหม
สวยพี่
Enemy has been defeated.
มึงเป็นควายเลยเวเลสมึงคิดว่ามึงเก่งมากไงอีควายเดี๋ยวก่อนไอ้เฮีย
ดันเลยค่ะดันเลยค่ะ
ระดมพล
เวเลสบนเอลสูเอลสูไปไหนวะอีซ่ามันเดินติดเอลสูตลอดเลย
เออมันติดกัน8วิ8วิ
ต้องเท่านั้นจะนำมาซึ่ง
เฮ้ยเคลียร์กลางนะเดี๋ยวกูจะจัดเวเลสหน่อย มึงว่าจะ warp กลับปะ ต้อง warp แหละไอ้สัตว์
เฮ้ยเอลสูมันเห็นพี่ไหม
เฮ้ย มันเห็นหรือมันเล็งเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยไม่ตายเอาดิหมีถึกจังวะไอ้สัตว์
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Ultimate.
เฮ้ยระวังเหี้ยหมีโคตรถึกเลยเหี้ย โอ้โหไม่ได้ได้ไงวะไอ้เหี้ยมันไม่ได้เห็นกูเว้ยแต่มันจะแบบจะซูมแบบ กับหลัง
กลับหลังก่อนนะ
เฮ้ยไม่ดีนะกลางไม่ดีนะ
ยังไม่พร้อม
พี่ไปเอามังกรได้ผมตีมังกรดู
ไอ้เหี้ยกูต้องช่วยเพื่อนหรอไหม
Your team has destroyed a tower.
กูต้องช่วยมึงและจังหวะนี้ เดี๋ยวกูช่วยมึง
Skill item cooldown อยู่ โหดเกิน
เอ๊ะดัก6 วิมี ulti 6 วิกู6 วิ6 วิ
บ๊ายบาย
จัดโอ้โห
เฮ้ยรอคิว
ล็อกชิวนี่มันน่าเอาออกจากเกมไปนะไอ้เหี้ย
Ultimate.
ใช่เลยว่ะ
ว่าล็อกชิวนี่แม่งเหี้ยจัดเลยเจอกดเป็นๆเนี่ย
ทิ้งสองต้องรีบเหรอวะ เหี้ยเสียเชิงจากโดนล็อกคิว
เคลียร์เลน ดู
ผมว่าผมก็น่าออกไอ้อาร์ติออกเหมือนกันนะน่าจะ work ว่ะ
ใช่มึงไปออกดาบสายฟ้าน้ำควยเลยว่ะ
มัน skill มันช้าพี่มันเล่นแล้วมึง
ก็ได้ดาบแดงแล้วเอ้ยรับเลยอะไปโดด
ความถูกต้องเท่านั้นจะนำมาซึ่งชัยชนะ
วายตายซะเหี้ย กลางไอ้ไม้ไม่เคลียร์เลนไว้ควายยี่วี
ใจเย็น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 
อุ้ยกูตื่นเต้นไปหมดแล้วนะเนี่ยเราเป็นฮีโร่รุ่นเก่าด้วย
มีคนพิ้วอารมณ์ตัวเองวะ
เหยียบแถบด้วย
ไปแล้วจ้า
ข้าจะไม่ถอยกลับ
เฮ้ยพี่บน
แม้จะต้อง
ไป
ผมอยู่
ลุยฝ่า
เร็ว
ตรงล็อกแดงก่อนละ
ความตาย
ไอสัตว์มึงโดนกู ดวลน่ะหมีย่ำกระหม่อม
แยกส่วนไปซะ
An ally has been defeated. Your team has destroyed
เฮ้ยเชี่ยแล้วมันยืนซูมเชี่ยอะไรตรงนี้
หวยเลยล่ะไอสัตว์กูตีไอหมีย่ำกระหม่อมไปแล้ว
Defeated an enemy.
กูได้ดับแดงแล้วมาดิเวเลสมึงแอคเหรอ มึงแอคเหรอไอสัตว์
ไปพี่ ช่วย
แอคเหรอ
สวยครับ
มึงรู้จักอ้าว
ตีป้อมพี่ตีป้อมก่อน
รู้จักซานิดไหมสัตว์รู้จักป่ะเพื่อน
Your team has destroyed a
อะไรอะเอาอะไรมา
เอาว่ะ
ข้าจะไม่ถอยกลับ
ออกดาบไฟฟ้าชิ้นเดียวพลิ้วขนาดนี้เลย
แม้จะต้องลุยฝ่าความตาย
เอาไปสามทางเลย
ตัวเดียวมึงไม่มีปัญญาฆ่ากันหรือไง
ถอย
ไม่มีก็ถอยมา
สามทางสามทางโก้โก้
เบลดัก เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มัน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 
ตามข้ามาเลย
รอกูว่าเล่นตรงเนี้ยมา นาตาย่าแม่งอยู่ไกลว่ะรอมันไม่คิดว่าเราจะเล่นหรอก
เนี่ยไม่กลัวมัน
enjoy enjoy รอใจเย็นใจเย็นน้องใจเย็นใจเย็นตัวนี้ไม่เอาก็ได้ใจเย็น เอ้ยคุยเลยจ้า
ครับผม
เอ้ยคุยเลยเฮียเวนอมระวังไอ้ไม้
ผมต่อยแล้วผมต่อยแล้วผมโลมาก
อ้าวช่วยรับเว้ย คุยอะไรสัตว์
จงสังเกตศัตรูให้ดี
ไอ้บอกสาธิตกากวะตบปาก
พี่นี่แหละคนบอก
ไอ้เชื่อไหม
Team has destroyed
ไม่มีเลือดพี่
An
ไม่มีเรื่องแล้วมึงไปทำคุยอะไรยี่เอ้ย
อันวะ
ข้าจะไม่ถอยกลับ
สูบโดนสูบ
แม้จะต้องลุยฝ่า
โอเครอดค่ะ
ความถูกต้องเท่านั้นจะนำมาซึ่งชัยชนะ
มาสายไฮบริดสายไฮบริด ไอ้ที่ skin นี้มันไม่ได้อยู่เลย
ไม่
ไปพี่ไป
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง เดี๋ยวติดคลิป ควงแล้วเหรอเอ้ยควงเก่งอะมึงไอ้ฮีโร่ สมัยใหม่อ่ะ
เจ๋งแจ๋ว
ไป
ไปเลยพี่มันมาแล้วมันมาแล้ว
เดี๋ยวโดนบินเดี๋ยวโดนบิน
เฮ้ยผมว่าอีกรอบอาจจะได้
มา เดี๋ยวกูทำให้ตามมึงมั้งคนละโชว์คนละ พุ่มเดิมคนละคนเปลี่ยนคน
คนละซีนคนละซีน
คนละซีนคนละซีนกูอยู่ตรงนี้เมื่อกี้มึงอยู่ไหนตรงนี้วะเอาดิ
ไอ้เหี้ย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 
ไอ้เหี้ย
นี่ไอ้สัตว์ รู้มากไอ้เหี้ยนี่
ตอนนี้ไม่ต้องออกดาบดูเลือดเปล่าผมจะซื้อดูดเลือดมาตอนนั้นเลือดผมน้อยเฉย เฮ้ยดักจะเกิดดัก15จะเกิด กูว่าตรงนี้ต้องมาแล้วตรงเนี้ย
สรุปไม่ตีอยู่ดักอีก
ดักอีกแล้ว นี่ไงได้ตลอดได้ตลอดมึงเก่งเหรอหมียำกระหม่อมมาอ่ะ มึงถึกกับเหี้ยหมีแม่งโคตรถึกเลยสัตว์แม่งถึกกว่าคนอีก เดี๋ยวดักเดี๋ยวดัก
เอ๊มา
แยกส่วนไปซะ
มีดูเรื่องแล้วครับผม
รอก่อน skill ยังไม่พร้อม ถอยก่อน
ไปลุย
เฮ้ยฮีโร่สมัยใหม่มาจัดมันดี อ้าวโดนสองฮีโร่สมัยใหม่เหรอล็อกเชลไอ้สัตว์มึงเป็นควยอะไรเป็ดมึงไอ้เป็ดใช่ไหมอ่ะมาดิขาป้อมมึงรู้จักสถานีขาป้อมไหมเฮียอ่ะขาบอกป่ะ
ไปไปเอาบอลเอาบอล
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อม
ฮีโร่ กดแข็งว่ะ
ไอ้ สัตว์
ด้วย
ไอ้เหี้ยกูตีไม่ทันเคียว
ไอ้เหี้ยโดนย่ำกระบอก
เอาแล้วมึงฉีดคุยเลยเม็ดส้ม
ชิบหายละ ชิบหายละ เฮ้ยแต่บางทีมันไม่มีเลทเกมนะไม่น่าแพ้นะผมว่า
โอ้โห
Your team has destroyed a tower.
นี่อีชามันเล่นโคตรดีทีมันอีชามันเล่นดีจริง ลูกน้องแม่งน่ารำคาญชิ
18 คิว ฝากกดไลค์ด้วยครับใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์หน่อยแชร์ได้1แชร์หน่อยนะครับ พี่วีโยนเมื่อกี้ คิดว่าสับของทัน
ระดมพล
เฮ้ยเอลสูมีเคียวนะ
Okay.
ชาวไม่ชาวไม่ชาว
เชื่อป่ะกูคิดว่าเราแพ้ไม่รู้ดิรู้สึกได้ไงไม่รู้
Ultimate.
เฮ้ย
เราจะแพ้ตุ๊กตานี่นะพี่
Nice assist.
กูมารับเวเลส
Enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ล็อกชิวมึงมี cooldown ไหมไอ้เหี้ยกดไม่หยุดเลย
มึงเป็นไรมึงเป็นไรไอเป็ดมึงเป็นควายอะไรมึงบินดิ อะมึงบินดิ
กำลังไปช่วย
เหมือนพวกซานิเกียนปากดีอะ <laughs> บินดิ
ด่ากูแรงโกจุ้งเลยหรือเปล่า
พวกกูฮีโร่สมัยเก่าแล้วไงไอ้สัส
นี่ไงแต่ไม่ต้องบิน
ควยอะไรควยอะไรมึงไม่กันมึงตายนะมาดิไอ้สัส
ตาย
ผมแบ่งครับ ต้องบอกเลยว่าใจร้าว
ทำไมกูก็แบก
<laughs> ข้อดีถ้าไม่ได้ใจร้าวนะผมไม่
โอวีเหรอเฮ้ยสองนักเองเหรอเขาตึงอ่ะ
ใครบอกซานิกาครับดูไว้ครับคลิปนี้จะไปโผล่ YouTube ครับผมตบเทพหมีแพนด้าเอ้ยมันโดนแบนเทพหมีแพนด้าเว้ย
อ๋อมันก็เลยเอาอีชามาเล่นแทน
ไม่ใช่เวเลส
อ๋อที่หมีแพนด้ามันติดเม็ดนะพี่หรืออะไร
เรามีเม็ดส้มไงมันติดเม็ดด้วย โอ้โหซาต้าโดนไป1-11เหี้ย เจอร้าวเซนเซไป
คิดจะเติมเกม ROV ผมขอแนะนำแอดไลน์ไปที่แอดวิสาอย่าลืมแอดนะครับ เติมง่ายสะดวกปลอดภัย มีโปรโมชั่นพิเศษมากมายสำหรับสายเติม คิดจะเติม ROV คิดถึงวิสา